นรกเมืองเทวดานะ นี่คือบทบาทของพี่ดูสัญญานะผม จากพิธีกรรายการเจาะใจแบบที่เราเห็นกันแบบมาดนิ่งอย่างนี้นะฮะ ดูใจดีใช่ไหมนี่กลายเป็นโจรโหดนะทุกคน เออนะฮะ แล้วก็เมคอัพเนี่ย คือเรียกได้ว่าจำกันไม่ได้เลยแม้กระทั่งคนในกองก็ตามนะฮะ เออ น่าจะได้รางวัลได้เลยอะนะฮะในเมคอัพปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอ้โห บอกเลยนะ เนี่ย แต่งมาน่ากลัวยิ่งกว่าโอแฮตสึอีก <laughs> โอ้ my god
เซอร์ไพรส์ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เออบทนี้ก็เจ๋งครับผม โอ้โห นี่ดูเมคอัพเขาสิ ตอนที่ดูนะไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่า ผมคิดถึงญาติเด็กบ้านเลยทุกคน <laughs> น่าจะมีการข้ามจักรวาลมาไฟกันหน่อยนะ <laughs> บทของเดย์ไททาเนียมนะฮะ ดูกันยังทุกคนบอกได้เลยว่าหนังสนุกมากนะจ๊ะ เออไปดูกันที่ Netflix เยอะๆนะจ๊ะ